สวัสดีครับ คลิปนี้กลับมาทาน Wisdom Buffet สาขา The Promenade อีกครั้ง การมาทานครั้งที่สองนี้ผม Walk in มาทานคนเดียวตอน สิบโมงวันธรรมดาเหมือนเดิม จ่ายเงินรีวิวเองเหมือนเดิม แต่ตั้งโจทย์ไว้ว่าจะรีวิวเฉพาะเมนูที่ยังไม่เคยรีวิวเท่านั้น ดังนั้นเนื้อหาในคลิปนี้จะไม่ซ้ำกับตอนที่หนึ่ง ซึ่งเคยมีทำคลิปไปแล้ว สามสิบหก เมนู ใครยังไม่ได้รับชมตอนที่หนึ่ง แนะนำให้ไปย้อนชมหลังจากคลิปนี้จบ เพื่อความสมบูรณ์ของเนื้อหานะครับ แน่นอนว่าการมาทานคนเดียวต้องรับผิดชอบทุกสิ่งที่สั่งมาทานเองให้หมด ดังนั้นทุกอย่างที่สั่งมารีวิวก็จะเป็นปริมาณต่อหนึ่งเสิร์ฟนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีเมนูต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน โดยจะเสิร์ฟเฉพาะสมาชิก Wisdom Member เท่านั้น ซึ่งผมก็เพิ่งสมัครสมาชิกทางไลน์กับพนักงานก่อนเข้าร้านครับ ไม่มีค่าสมัครใช้สิทธิ์ได้เลย โดยเมนูพิเศษจะมีกระดาษให้เขียนสั่งแล้วส่งให้พนักงานนะครับ เริ่มที่เบอร์รี่เลือดโซดา เมนูนี้ต้องเดินไปสั่งที่โซนเครื่องดื่มนะครับ จะได้ความซ่าจากโซดา และความหวานสดชื่นจากเบอร์รี่ ดื่มได้เพลินๆดีครับ สเต็กวากิวคืนสยอง จัดจานมาได้ดูเหมือนเลือดสาดดี เนื้อวากิวเป็นระดับกึ่งสุกกึ่งดิบ ค่อนข้างเหนียว ต้องออกแรงหั่นเยอะกว่าที่คิด ส่วนซอสที่เหมือนเลือด รสหวานคล้ายๆแยมสตรอเบอรี่ จับคู่ได้แปลกดีครับ พานาคอตต้าลูกตาใคร จากคำถามผมคาดว่าน่าจะเป็นลูกตาของชาวตะวันตก เพราะมีม่านตาสีเขียว ซึ่งเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยพบในคนเอเชีย ถือว่าจัดมาได้สวยงามเข้าธีม เนื้อสัมผัสนุ่มนวล รสชาติหวานละมุน ตัดกับความเปรี้ยวจากซอสเบอร์รี่และกีวี อร่อยตามมาตรฐานพานาคอตต้าครับ ต่อไปเป็นเมนูโปรโมชั่นพิเศษ มีอยู่เมนูเดียวคือซูชิอากามิโชยุสึเกะ ก็คือปลาทูน่าส่วนไขมันน้อยหมักโชยุ ขนาดข้าวไม่เยอะตามความยาวของชิ้นปลา รสชาติเค็มกำลังดี มีเปรี้ยวนิดๆ กลมกล่อมดี ชอบครับ แซลมอน spicy tartar เป็นแซลมอนสับเสิร์ฟแบบดิบ มาพร้อมสาหร่าย ด้วยสัญชาตญาณผมก็ตักแซลมอนไปวางบนสาหร่ายแล้วห่อ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าทำถูกหรือเปล่านะครับ เมื่อทานเข้าไปจะได้กลิ่นหอมแบบน้ำมันงา มีรสเผ็ดเล็กน้อย รู้สึกสดชื่นดี ชอบครับ ซาลซ่ามะม่วงกุ้งย่าง เสิร์ฟมาแบบสวยงามอลังการ เท่าที่เห็นจะประกอบด้วยส้ม มะม่วง กุ้ง ไข่ปลาแซลมอน มะเขือเทศ รสชาติก็เปรี้ยว เย็นสดชื่นดีครับ ทูน่ากาปาโช เป็นทูน่าแล่บาง เสียขอบโดยให้ตรงกลางยังดิบอยู่ ตัวทูน่านุ่มหนึบ หอมกลิ่นชีสและกลิ่นคล้ายน้ำมันมะกอกเบาๆ ส่วนตัวชอบนะครับ ซุปครีมทัฟเฟิล รอบนี้ตัวขนมปังหน้าตาเปลี่ยนไป แต่ยังคงหอมชีสเค็มๆเหมือนเดิม ส่วนซุปครีมก็หอมกลิ่นทัฟเฟิลดี แต่เมื่อลองสั่งแบบซุปเห็ดทรัฟเฟิลมาเทียบกัน ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบซุปเห็ดกลมกล่อมกว่า เลี่ยนน้อยกว่าครับ สเต็กแซลมอน จัดจานมาแบบหลากสีสันน่าทาน ตัวแซลมอนดูสุกเกินที่คาดไว้ เนื้อสัมผัสค่อนข้างแห้ง ตัวหนังก็กรอบดี ซอสสีขาวนี้ให้ความรู้สึกครีมๆ คล้ายๆนมจืด ส่วนซอสฝั่งนี้จะมีกลิ่นคล้ายโหระพาแบบอ่อนๆครับ กุ้งแม่น้ำซอสเอบิโกะยูสุ ตัวผิวด้านบนมีความกรุบกรอบ รสชาติออกเปรี้ยวหวานลงตัว เป็นรสที่ไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่ ส่วนตัวกุ้งจะออกนุ่มไม่เด้งครับ เครื่องเคียงที่มาด้วยกันมีลักษณะเป็นขนมปังกรอบๆแข็งๆ คล้ายครูตองที่มักใช้โรยบนสลัด ส่วนที่ทาด้านบนคือกลิ่นแบบน้ำพริกเผาเลยครับ สเต็กลิ้นวัววากิวซูวี ลิ้นวัวนุ่มปานกลาง หอมกลิ่นเกลือพริกไทยดี มาพร้อมหอมเจียวเพิ่มความกรุบกรอบ แถมมีไข่แดงดองซีอิ๊วมาด้วย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอาไข่มาราดแบบนี้เป็นวิธีที่ถูกหรือเปล่า แต่ความนัวของไข่แดงและความเค็มกำลังดีของซีอิ๊วช่วยให้ลงตัวขึ้นมากๆ ชอบครับ คาเปรินี่ปูก้อนพริกกระเทียม สปาเกตตี้มาแบบมินิมอล สามารถทานได้หมดในคำเดียว ถูกใจคนมาทานคนเดียวแบบผม รสชาติเค็มนำมาก่อน หอมกลิ่นชีสเบาๆ ไม่เผ็ดมากครับ สปาเกตตี้ต้มยำกุ้งแม่น้ำ ก็คือกุ้งเผาวางมากับสปาเกตตี้ต้มยำที่มีรสชาติเปรี้ยว เผ็ด หวานเบาๆ สมกับเป็นต้มยำ รสชาติเข้มข้นดีครับ แซลมอนยูสุซึคุริ จะได้ความกรุบกรอบเล็กน้อยจากงาที่โรยด้านบน น้ำราดจะมีรสเค็มอ่อนๆ และมีกลิ่นหอมแบบส้มยูสุพอประมาณครับ โรลแซลมอน cheesy ลาวา เสิร์ฟมาเป็นเตา หนึ่งเสิร์ฟได้โรลสี่ชิ้น ชีสเดือดเร็วมากๆ กะจะดึงให้ยืด แต่ชีสไม่ยืดตาม ตัวโรลจะได้รสเผ็ดกำลังดีจากซอส spicy มีความหอมนัวเบาๆจากชีสครับ โรลวากิวทรัฟเฟิล เป็นอีกเมนูที่มินิมอลมากๆ รสสัมผัสนุ่ม ได้กลิ่นหอมทรัฟเฟิลอย่างชัดเจน รสออกเค็มๆครับ กุ้งแช่น้ำปลาช็อต พอมาเป็นช็อต ผมก็ต้องกระดกช็อตตามเคย แต่พอเป็นกุ้งก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ครับ ส่วนรสชาติก็แซ่บแบบซีฟู้ดตามมาตรฐานกุ้งแช่น้ำปลาทั่วไปครับ ยำทูน่า จะมีให้เลือกว่าใส่หรือไม่ใส่ปลาร้า ผมสั่งแบบใส่ปลาร้ามาครับ เนื้อทูน่าจะออกหนึบๆแน่นๆ ยำรสจะออกเค็ม หวานนิดๆ เผ็ดหน่อยๆ กลิ่นปลาร้าไม่ชัดเจนครับ ยำเนื้อวากิว เนื้อมาเป็นแผ่นใหญ่ บาง เนื้อนุ่ม หวาน ตามด้วยเค็ม เผ็ด ผมชอบเมนูนี้ครับ ซาลาเปาหิมะหมูแดง ตัวแป้งจะกรอบ ร่วน หอม เบา สมชื่อหิมะ ส่วนไส้หมูแดงสีสันน่าทาน รสค่อนข้างหวาน เข้มข้นตัดกับความเบาของแป้งครับ วาฟเฟิลใบเตยกรอบไอศครีมข้าวโพด แวบแรกที่เห็นวาฟเฟิลใบเตย ผมก็นึกถึงมหิดลสิทธาคารที่ศาลายาก่อนนะครับ ดูอลังการมาก ตัววาฟเฟิลกรอบเบา แต่กลิ่นและรสไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ ไอศครีมหอมกลิ่นข้าวโพดชัดเจนมากๆ ซอสสีขาวนี่คือรสเค็มแบบกะทิ ส่วนข้าวโพดก็จะมีน้ำตาลเคลือบเป็นแผ่นอยู่ด้านบนครับ พุดดิ้งมะม่วงข้าวเหนียวมูนใบเตย มีทั้งข้าวเหนียวมูน มะม่วง กะทิ ครบองค์ประกอบข้าวเหนียวมะม่วง ตัวพุดดิ้งนุ่ม เบา รสเปรี้ยวอ่อนๆ แต่ส่วนตัวคิดว่ายังไงข้าวเหนียวก็ต้องทานพร้อมกับมะม่วงจริงๆ ถึงจะลงตัวกว่าครับ แพนเค้กซูเฟ่ ตัวแพนเค้กนุ่ม เบา ทานเปล่าๆคือจืด น่าจะถูกสร้างมาให้ทานร่วมกับองค์ประกอบอื่นๆ ทั้งไอศครีมที่หวานเบาๆ เบอร์รี่ที่รสออกเปรี้ยวๆ น้ำผึ้งที่ให้ความหอมหวานครับ จริงๆ รอบนี้ผมก็สั่งเมนูอื่นๆที่เคยชิมแล้วชอบมาทานด้วย แต่อย่างที่บอกนะครับว่าไม่รีวิวซ้ำแล้ว สามารถไปย้อนชมได้ที่ตอนที่หนึ่งครับ สรุปเมนูที่ชอบสำหรับรอบนี้ได้แก่ ซูชิอากามิโชยุสึเกะ แซลมอน spicy tartare ทูน่ากาปาโช ยำเนื้อวากิว วาฟเฟิลใบเตยกรอบไอศครีมข้าวโพด แล้วก็พานาคอตต้าลูกตาใครครับ สรุปค่าใช้จ่าย หลังจากไม่ได้ทานมาเกือบครึ่งปี ตอนนี้ร้านก็ขึ้นราคาแพ็กเกจเริ่มต้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บวกบวก หรือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม บาทเน็ตไปซะแล้ว ราคาขึ้นไวมาก แต่ยังดีที่มีโปรใช้แต้มบัตรเครดิตได้ ผมใช้ เค ที ซี แลกแต้มเท่ายอดซื้อ ได้ลดราคา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือยอดชำระจริง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าจุดสี่หก บาทครับ ใช้เอง จ่ายเอง เค ที ซี ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แค่อยากมาแชร์ให้ฟังครับ ส่วนสาขาของ Wisdom ปัจจุบันมีเปิดเพิ่มที่ เดอะมอลล์งามวงศ์วานชั้น G รวมตอนนี้มี หก สาขาครับ ส่วนใครที่อยากเห็นคลิปศึก battle ของร้าน Wisdom กับร้านอื่นๆ คงต้องบอกว่ามี plan จะสร้างโปรเจกต์อยู่ แต่คลิปคงไม่เสร็จเร็วๆนี้ ผมขอเวลาสะสมข้อมูลและประสบการณ์ เพื่อให้เห็นภาพรวมของร้านต่างๆได้ชัดเจนกว่านี้ก่อน จะได้สรุปข้อมูลได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับ หากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้ สามารถกดติดตามได้ครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ